สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สุคน ได้ยินข่าวเขาซาเขาลืออยู่ในตลาดเนาะพี่น้อง ว่าเลขปู่เขามาแล้วสี่งวด งวดที่แล้ว เขาเจ้าว่าเพิ่นให้สามศูนย์ตัวเดียวก็เข้าสามศูนย์ตรงๆเข้าบนตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าเลขคำนวณและเลขฝันเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งนำกัน เข้ามาแล้วสี่งวด เป็นสำนักสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะเป็นสำนักสงฆ์ ว่าสิไปนำพ่อบ่พี่น้อง ได้ยินแต่เพิ่นว่ามาเพิ่นแนะนำมา ว่ามันเป็นสำนักสงฆ์ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ หนทางคือยัง โอ้ แม่นบ่แม่แม่นบ่มีคนย่างอยู่หั่น
อืม
แม่นบ่ เพิ่นคือบ่มีป้ายมีหยัง บ่มีป้ายเด้
โอ้ทางไปยาก
ทางมีแต่ขี้ดินเด้อ โอ้เป็นวัด เป็นสำนักสงฆ์ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวพี่น้องเฮาเฮาเฮาก็มาฮอดมาถึงวัดปู่แล้วไปถามปู่ว่าปู่เขทายถ้ำบ่เนาะพี่น้องเนาะ
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วะสิกะ สานิกานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ธัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเถิด สาธุสามเทีย
สาธุ เอาพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขของปูแนวทาง แนวทางตัวเลขของปู เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะพี่น้องถาก่อน เพิ่งมาครั้งแรก
บ่เอาขึ้นมาจากน้ำขึ้น ทุกฝ่ายผมไม่จะกินคือทั้งนั้น อืม นำมาจากภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาหลายเที่ยวแล้วครับนี่
โอ้มาดูครับ
โอ้มาดูบ่อยู่บ้านใด โอ้อยู่บ้านนอน
จักเดียว
โอ้อันมาน้ำกันเมิดบ่ครับนี่ โอ้บ้านเดียวกันเมิดมาตะวันนอนติครับ โอ้มาขอพรรษาอยู่พี่โอ้ โอ้ เอางวดมื้อนึงหมานหมานน้ำปูบ่ครับ โอ้บ่ได้โทรมาหาเพิ่น ได้ยินเขาเจ้าสัวกันว่าเพิ่นให้สามศูนย์ตัวเดียวได้บ่นึง อ๋อ มาจากว่านอนติ อืม
ข่อยมา
หลายปีแล้ว
โอ้มาหลายปีแสดงว่า อันอันนี้เพิ่นปูเพิ่นตั้งหลายปีตัวซั่นนี่
อยู่เทิงแล้วว่าจังซี่
อันนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกเด้นี่ครั้งแรกเด้นี่
เจ้าอยู่ไส
ว่าโค
ก็อยู่อำเภอนี่แหละแต่หันบ่รู้จัก
มันแล้วบ่ว่าอันอยู่นี้แล้วว่าอยู่เทิงแล้วว่าจังซี่ อยู่ไสล่ะโค เอาจักเห็นแล้วบัดนี้
พ่อใหญ่อาบน้
ใช่
แจ็คเส้นแดงๆเอาแจ็คเส้น
โอ้
ำจะเสร็จได้ไหมคะ
อันนี้อันนี้ปูอันอันนี้ปูอีหยังก่อนต่อต่อดวงบ่ฮึ เปิดโชคเปิดลาภบ่
นี่ยังเฮ้ย
บ่ปูเปิดโชคเปิดลาภบ่ซั่นดอก ต่อดวงบ่ปู
เฮ็ดเบิดพ่อต้องเอาอัน
เฮ็ดหมดแม่นบ่
สำเนาบัตรมา
โอ้
ให้สูตรให้
เอาคัน เอาคันคนทางอื่นเด้ปูคนทางอื่นทางไกลเด้ซั่นปู
ทางไกลก็มีบัตรคือเก่าตัว
โอ้โอ้ก็โอ้ก็ต้องใส่บัตรประชาชนให้เขา
แม่นสำเอกสารหั่นน่ะ
เอโอเอกสารก็ได้บ่
แม่เอาเอกสาร
โอ้เอกสารก็ได้ เอกสารสำเนาอันบัตรประชาชน
แม่น
ใครบอกมาเดี๋ยวบัตรกินน่ะ
โอ้
ถ่ายสำเนา
โอ้ถ่ายสำเนา
นี่คือเขาทายมา
โอ้ที่ถ่ายมาที่ปูปาดลายปานนั้นบ่ปู
มันก็หลายคนเนาะ
โอ้ มาขอฝ่ายผูกแขนไปให้ละผูกให้ร้านเอาอย่างนั้นปูได้ไหมเอ้าปูอัน ถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านโอ้โทรถ่ายสำเนาบัตรประชาชนมานี่ ต่อดวงบ่ปูคือว่าจังได
คนเดียว
เขาเฮ็ดเบิด
ปูขี้บ่ปูขี้บ่เบิ่งแตะดวงเนาะปูเนาะแม่นบ่แม่นบ่ปู โอ้พี่น้องปูบ่เบิ่งดวงเด้อครับเด้อ
ไข่คือหยังคือมาเข้าการรักษา
ปูบ่เบิ่งดวงต่อโชคต่อชะตา บอกอันนั้นได้อยู่บ่ปู่
เส้นแล้วเด้อปู่
เด้อปู่
เขียน
อันบอก บ้านได้อยู่บ่ปู่
บอกบ้านไง
บอกบ้านเพื่อพี่น้องอยากมาหาปู่นะ เพื่อ เอฟ ซี อยากมา เปิดโชคเปิดลาภจังซี่นะปู่
บ้านกับบ้านข้อ
โอ้บ้านข้อบ้านข้อเด้อพี่น้อง บ้านข้อ
บ้านข้อ
อำเภอสว่างอันไหนก็ปู่
บ้านข้อหมู่ห้า
บ้านข้อหมู่ห้านะเนาะ พี่น้องอยู่ทางไกลถ้ามาบ่ได้ปู่ว่าให้ถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนมา มาเปิดดวง เอ้ยแม่นบ่ปู่ผมบ่ถือบ่
เออเปิดเป็นคนแนวนั่นน่ะเปิดโชคเปิดดวงเสริมเสริมโชคเสริมดวงเสริม วาสนาเสริม อีหยังเนี่ยมันดี
การงานนั่นบ่ปู่
การงานทุก
การงานธุรกิจ
แล้วเห็นเถอะ
หาเส้นปู่
เอา ให้ถามแนวทางในปูงวดมาหนึ่งอัน เขาคือได้ยินกระเจ้าคือซากันคักแต่ว่าเข้าสามศูนย์แหม
เออสามศูนย์ถืออยู่
ปาดปูเขาจะงวดละปูเนี่ย
มากับ
สี่สี่หาปู
บ่แม่นหาแล้วบ่เฮ้ย
หางวดอ่ะ อ้าวเด็กกระเจ้าว่าสี่งวดอยุดตลาดกระเจ้าสัวกันว่าสี่ปูว่าหาได้พี่น้อง ปูว่าหางวด
ไหม
อันใดครับ
แต่ก่อนสองเกตสองงวดแต่สองหาผลไหม
โอ้ ไล่มาตะกอนสองก้อนงวดสองเจ็ดอีกกันมาปูโอ้เจ็ดสอง ปาด
ก่อนก่อนสองเกตนั่นสองงวด
ครับปาด
เดี๋ยวบัดนี้แต่แต่กี้นั่นแต่แต่กี้นั่นมันก็ถืออยู่แต่ว่าเด็กหน่อยเขาว่ามันสิมันสินับก้นแต่แต่ก่อนน่ะ
ครับ
จากแต่ช่วงแต่แต่ช่วงการมาเนาะ
โอ้ตะสงกราร
เออมันสิน้ำก้นแต่สมมติว่าเฮาให้งวดนี้เนี่ยมันบ่ออกมันจะมาออกงวดหน้า
ครับ
จังซี่นะต่อมามันมีอยู่สามงวดมันเป็นจังซั่นหลังจากนั้นมามากับมันมาตรงบัดนี้
อันที่ว่าปูว่านี่หางวดติดติดๆนี่เข่าหางวดติดติดๆเลยบ่ปู
หางวดติดติด
ปาด
สองเจ็ดงวดสองนี่ เฮาอัน เอาเลขมาขึ้นป้ายให้จังซี่ล่ะ
ครับ
เด็กน้อยมาเห็นว่าปู่เจ้าบ่ไปหาเลขบ่ว่าซั่นเจ้าคือจะเอาแต่ตัวเก่าให้เจ้าข่อยเถอะซั่นเขาว่า
ให้แต่เจ็ดสองก็เก่า
ว่าชูบ่เสียยามแม่ซะเดียว
อืม
กูได้มาอย่างซั่นเนาะไปหามาแต่ไสเนาะสูซั่นมันก็ออกบัดมันออกมาก็พากันว่าแม่นอีหลีเนาะเพิ่นว่า
โอ้ครับเอาปูน
ปูวันนึงนี่เฮาบ่ได้
ปูเป็น ปูอัน เป็นเลขนิมิตบ่หรือเป็นเลขฝันโอ้คือเป็นหรือเป็นเลขคำนวณครับ
บ่แม่นเฮ้ยเลขเฮานี่พอเพิ่นสิเขียนไว้ให้โลดอยู่ศาล
โอ้
เลขออกแล้วเพิ่นสิเขียนสองมื้อสามมื้อเพิ่นสิมาเขียนไว้ให้โลด ถิ่มอยู่หั่นพอที่โทษเพิ่นมาเพิ่นมาศาลเฮานี่เพิ่นจะไปบ้านปัว
อืม
พอเฮาเนี่ย
ครับ โอ้ศาลไหนปู่
นอน
โอ้ศาลตั้งอยู่นี่บ่ปู่
อือหือ
โอ
เพิ่นมาสักก่อนเพิ่นมาเพราะว่าเพิ่นมาจากว่าเฮาได้ไปจุดไฟให้เพิ่นอยู่บ่ได้เศร้าบ่ได้ขาดมือน่ะเพราะวัดประเพณีเขาเจ้าเขาเจ้าเรียก
้ โอ้ โอ้ ปู่ปู่เพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับ
ไป
ปู่ปู่ที่เพิ่นมาเขียนเลขให้
พอที่ทุโทนี่ล่ะลูก
โอ้
อืม
ปู่ศรีสุโธบ่ครับ
อืมมาจากนี่เพิ่นก็ไปดูหน่วยปวก
โอ้
ออกจากเฮานี่เพิ่นไปเพิ่นเพิ่นก็ลงดูหันหูใหญ่เพิ่นก็จังไปต่างประเทศไปไปเรื่อยๆไป
โอ้ ครับ
อืมเฮามันลูกน้ำเด้เฮามันลูกพญาแถนเด้
ครับ
เออพอเฮาอยู่อันสะพานสวรรค์ในเขตพอวรรณะศรีสุโธสัตนาคหน้าท่าเขียว แต่ที่กี้เพิ่นอยู่หนองกุงอยู่อ่างหนองกุง
ครับ
บัดนี้น้ำมันเบิด เพิ่นได้ย้ายลงของ
อืม
เฮาไปจุดธูปผู้เรื่อยเนี่ย้นี่พรรษานี่เฮาก็ไปไปจุดธูปให้พ่อเฮา
โอ ครับ ครับ
แต่ก็ไปเปิดให้พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ธาตุพนมพ่อศรีสัตนาคนาคานาคราช ฮัลโหล ฮะ ฮะ มันบ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยินโทรศัพท์นั่นมันขาด เด็กเขาเขาบ่อยากให้ญาติโยม
ห่วย
อันนั่นมัน มันเมื่อย
เอาบัดค้าบัดบัดค้าเขาปู่ก็สิบ่ได้เฮ็ดอันนั้นนี่บ่
ก็เฮ็ดก็ ก็ได้ก็หาเฮาก็หาจังซี่แหละแต่อยู่ในนี่เฮาก็เฮ็ดเมมเฮ็ดหยังก็เงินเฮาได้เฮาบ่ได้มี
โอ้ เอ้า
อันนั้นดิ
เอาบ่เป็นเงินไทบ้านบ่ปู่
บ่ บ่ไทบ้านไทเมืองแหละแต่สิออกบ่ออกมาก็แล้วแต่เฮาเฮ็ดเองเงินเฮาเบิด อืม
มีมีแต่ปู่
สลงสลาหมู่นี่เงินเฮาเบิดเฮาบ่ได้ไปเฉลี่ยสไลผู้ใด
มี โอ้ปู่บ่แบบปู่บ่ได้ไปเรียอะไรหยัง
บ่บ่เลียไรผู้ใดเฮ้ย
โอ้
เมมเฮาก็เหมือนล้านพุ่นเทิงอันศาลาพักยา
ปาดมีแต่เงินส่วนตัวปู่เลย
ส่วนตัวเจ้าของหาได้ก็เลยเฮ็ดขึ้น
อืม
เออเฮาบ่ได้ไปเฉลี่ยสไลว่าเออไทบ้านจังซั่นจังซี่ล่ะงบจากอบตอบตเฮาก็บ่เคยได้เอามาเฮ็ดจักบ่อนเลย
โอ้ครับ
เออของหมู่นี่เนี่ย
ปาด
มีแต่เฮาเฮ็ดเองเงินเฮาเองหาเองเฮาก็มาเฮ็ด
อืม
ก็จังซี่แหล้วล่ะลูกหลานมา
โอ้ก็แทบ
จังซี่ก็เก็บหอมรอมริบไว้เฮาก็เฮ็ดผ้าป่าแหน่เฮ็ดกฐินไปแหน่เออก็ได้ค่ากฐินก็ได้อยู่สามแสนสี่แสนจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เออเฮาก็บ่ได้เฮ็ดว่าเป็นงานอุกกะเลิกว่าอันนั้นอันนี้นะมันจะลูกหลานทุ่มลูกผึ่งลูกเทียนเขาไปอยู่
โอ้ปู่เฮ็ดเฮ็ดเมมเฮ็ดหยังนี่ก็บ่ได้บ่มีเงินบ่มีเงินงบเงินกลางเงินหยัง
การเฮ็ดงาน บ่ บ่บ่มีเงินงบเงินกลางให้มีแต่เงินเฮา
อืม ปู่ปู่เฮ็ดอย่างเดียวสร้างอย่างเดียว
เฮาบ่ ได้ไปอันเดือดร้อนร้อนใจกับญาติกับโยมเด้ของหมู่นี้
อืม โอ้ โอ้แนวทาง โอ้สาธุให้มาได้แม่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ก็ยังบัดนี้ก็หาเจ้าภาพว่าสิเฮ็ดคอนกรีตเข้ามานี่ล่ะเขาก็สิให้อยู่
อืม
อืมสามคนสี่คนจังซี่ต่อต่อแผงหนึ่งจังซี่นะ
เพราะว่าเขามายังเป็นลูกรังเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
เฮาก็มันก็เบิดเฮาก็บ่ได้หลังจากเฮาเฮ็ดเมมแล้วเฮ็ดศาลาพักยาแล้วก็โควิดเข้าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดกฐินบ่ได้เฮ็ดผ้าป่ามันก็เลยบ่มีเงิน
ครับ โอ้ก็
บัดนี้
ก็เลยบ่ได้ก็เลย
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อตามที่จริงนั่นว่าสิต่อไปหันสองห้องให้มันสุดสุดลานเมมนั่น
ครับเลยเป็นลูก ครับ
หม้องญาติโยมเลยนั่นเฮาสิบ่เฮ็ดอาสน์สงฆ์ตัวนั้นเฮาสิเทพื้นแล้วก็สิเอาเก้าอี้นั่ง
ครับ
เออ โครงการนั่นแล้วก็สิเฮ็ดศาลให้พ่อเพิ่นหม้องเอาขี้ดินกองไว้หันศาลหนึ่ง
อืม
ศาลให้แม่เพิ่นของแม่เพิ่นของนี่ของพ่อ
ครับ
เพิ่นหาเพิ่นมาเพิ่นได้กราบได้ไหว้ ล่างเพิ่น
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอ ศูนย์เก้าสามโอ้ยเลขสวยงามห้าหนึ่ง เจ็ดสองปูวงกลมให้หาหนึ่งได้พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
เออ
เขามาแล้วหางวดฟังปูบอกในคลิปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ยัง
เอาขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสุขสุขคนได้พี่น้องเด้อ
เออ ผู้ใด
ก็เริ่ม
ก็จังเอาอันบัตรเอาลูกมันมาให้กูตัวกูสิอัน
ตัดเอาซ้อยเอาเลขเลขสามตัวสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ
บ่อยากให้มันเลิกล่าค่าจากกันกูก็สิมัดได้หิ้งใส่กันให้
นะ
ลูกทั้งสองคนก็ได้
ปูติดป้ายขึ้นป้ายไว้อย่างสี่ทุกงวดว่าสั่นปูว่า
อืม เออ
คือชัดเจนเนาะพี่น้อง
อืม เดี๋ยวตัวบ่ต้องเอาตัวเออบ่ต้องเอาตัวเข้ามาเอาตั้งแต่เอกสารบัตรมา
โอ้ อันนี้บ่เห็น
เนี่ยกูสิจัดให้เดี๋ยวมัน ตีนถีบบ่ออกคนละผู้อยากออก
ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขผู้สุขคน
เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ผู้ปลูกไฟปลูกแก้มแม่แม่ค่ะ
โอ้พี่น้องมีมีลวงไหพร้อม โชคขอลาภด้วยปู่เด้อ ลวงไห ไหลวง
เจ้าก็มาผู้ปลูกแขน
โอ้ยพี่น้องเจ็ดเจ็ดเจ็ด ลวงไหได้เจ็ด เจ็ดเด้อพี่น้องเจ็ดเด้อ อ้าวบาทนี้มาตรงกับเลขปูเถอะเนาะบาทเนาะเจ็ดสองบาทว่า อ้าวพี่น้องเอ้ยมาตรงกับเลขปูเถอะเจ็ดสองอื้อ ปาดปูว่าถือแท้ๆว่าท่าน โอ้ยสาธุสาธุ
ไอ้ได้วิธี
โอ้ยให้ได้วิทย์หนี้วิทย์สินนะปู เอา เอาหกคือเก่าเนาะบาทพี่น้องเอ้ย
เก้า
หือ หกคือ
ดึงขึ้นมาตัวเก้า
หือ หกคือเก่าเนาะบาทบ่มีเส้นใต้ขีดบาทนี้ เอาพี่น้องคิดเบิ่งเอาพิดเบิ่งเอาหกกับเก้ากับ บ่หกกับเก้าบ่เก้ากับหกล่ะบ่มีขีดเส้นใต้เนาะพี่น้องเนาะนั่น นั่นบ่เก้ากับหกบ่หกกับเก้า เอา ขอให้สุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุขผู้สุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม